โอ้ยมาเร็วมาเร็ว มาเร็วดูเนินอะไรเนี่ยเนินมหัศจรรย์ เนินนี้อยู่ที่ meeting วังด้งวันที่29 ตุลานี้นะครับไม่ใช่เดือนนี้นะครับเดือนหน้านะครับ มีคนหลงเดือนนะครับ29 ตุลาเจอกันครับ meeting วังด้งครับผม ไม่ใช่งานแข่งครับขี่กันสนุกสนุกไม่ผ่านก็ มีทางเลี่ยงให้นะครับสุภาพสตรีอยู่ด้านบนนั้น 2-3 คนนะครับ มีน้องแคทวันทีน้องพลอยแล้วก็ มีมิสแกนอยู่คนชื่ออะไรอิงฟ้า มิสแกนมาด้วยนะวันนี้โหดูเนี่ยแค่ไหลลงมากัน อร่อยแล้ว ใครเข้ามาแล้วกด99หน่อยแล้วช่างปืนไปแล้ว ช่างปืนไปแล้ว เนินมันมี4 step นะครับแต่อันนี้ step ที่1ถ้าแรงไม่ดีไม่รู้จะขึ้นยังไงครับ step ที่2ครับไป step ที่3เกือบ <laughs> จุดนั้นคือ step ที่3และด้านบนสุดที่คนยืนนั่นคือ step ที่4นะครับ ตั้งแต่กลับจากอินโดนีเซียมาตอนนี้ในไทยเราคือเหมือนจะ บ้ากับเทพเจ้าเนินนะครับ นี่วังด้งนี่ ไม่แพ้ที่ไหนเลยนะครับคอนเซปต์ของเขาคือวังด้งที่ไหนก็ได้นะครับคำว่าที่ไหนคือนอนนะครับนอนที่ไหนก็ได้นะครับ จะนอนตีนเนินกลางเนินยอดเนินปลายเนินได้หมดครับ สวัสดี15ท่านครับที่เข้ามาครับกด99ให้ผู้บรรยายก่อนครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดสั้นๆนะครับช่วง test เนินนะครับวันนี้เป็นการ test line นะครับทดสอบไลน์จะเป็นรอบสื่อมวลชนกับ lady นะครับเพราะฉะนั้นจะมาดูว่า งานนี้เราจะสนุกแค่ไหนครับถ่ายทอดแค่สั้นๆให้ดูเนินเดียวครับยังมีไฮไลท์อีกหลายเนินนะ สวัสดีครับเจ้าชายหรือเจ้านายเจ้าชายครับสวัสดีคุณอำพลครับผม ขอบคุณนะครับกด99มาเลยครับดาวเดิมไม่ต้องส่งนี่ยังไม่จบ take ที่2แล้วด้วยโอ้เจ้าถิ่นบอกวันนี้เจ้าถิ่นเองก็ จะไม่ไหวมันเกินไม่เหมือนกันนะเมื่อคืนฝนตกเดี๋ยวดูยางก่อน ให้ดูยางก่อนว่าบนเนินมันฉ่ำแบบนี้นะครับ แล้วก็ยางนี่คือสภาพไม่เต็มเพราะฉะนั้นวังด้ง29นี้ใครจะมายางหลังยางหน้า เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับ แนะนำครับ V Moto ถ้าเป็นรุ่นนิ่มๆนะครับยางนิ่มๆจะเกาะดีมาก นะ เทคที่3ครับช่างปืน เดี๋ยวนี้เริ่มลงสนามแข่งแล้วนะครับแต่ยังเป็นรุ่นมือใหม่อยู่ครับ ก็ได้ที่1 2 3อะไรประมาณนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ รองเท้าอาจจะไม่ safe สักนิดนึงแต่ว่า คน skill ดีๆจะ save ตัวเองได้ดีครับ ไปครับ ฟังเสียง step ที่1ครับ ผ่านไปแล้วครับ step ที่1คันเร่งไม่ดีครับ step ที่2ไม่ผ่านครับมันมีอยู่3 step ถ้ารวมยอดเนินจุดจบก็4 step นะครับ เห็นดำๆอยู่ที่ต้นไม้นั่นจะจิ้มเรานะครับ หนึ่งในเจ้าภาพหลักในการจัดงานครับ พี่จิ้มครับทหารพราน 11 ปีที่นราธิวาสนะครับ ปัตตานียะลา ปัจจุบัน ย้ายขึ้นมาทำงานอยู่บริเวณกาญจนบุรีนะครับ ปีนี้มาเป็นเจ้าภาพวังด้ง มาครับ ตัวนี้300หรือ300หรือ250ไปครับ300ครับผม CRF 300ฟังเสียง step ที่1โอ้โห step ที่1ก็ไปแล้วเลื่อนจริงครับวังด้งที่ไหนก็ได้ครับนอนตรงไหนก็ได้ โอ้ดูจ่าจิ้มข้างบนยิ้มเลย ใครเข้ามาแล้วกด99ให้ก่อนเร็วร้อน เดี๋ยวไม่มีแรงไลฟ์สด ขอ99มาก่อน กดมาอย่าขี้โกง กด99มาเร็วมีอะไรคุยกัน29ตุลา29ตุลา เดือนหน้าไม่ใช่เดือนนี้ไม่ต้องรีบไปซ้อมมา แต่ไม่ได้เป็นลายบังคับเป็นลาย meeting ขี่กันสนุกสนุก ถ้าอยากลองได้เดี๋ยวมี staff ช่วยให้แล้วก็ถ้าไม่ไหวไม่ต้องห่วงนี่ มีลายเลี่ยงไว้ให้ครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเรื่องความยากถ้าอยากมันมาเจอกัน วังด้ง meeting 29 ตุลานี้ สนับสนุนการเดินทางโดย V-Moto ครับ ยางดีอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับ ทางปืนเอาอีกไหม เปลี่ยนรถเหรอ เปลี่ยนรถครับ ยังไม่หนำใจครับ นี่เอาตัวแรงเบอร์45เอาตัวแรงเบอร์45ของวังด้งจัดให้ดูก่อน ขอประทานอภัยเรื่องชุดไม่พร้อมนะโอ้เสียงรอบแม่งคนละเรื่องกันเลยว่ะคันนี้ ต้องเกียร์2เท่านั้นนะครับใครคิดว่าใช้ขึ้นเนินเกียร์1นะครับไปฝึกเกียร์2มาเลยนี่เห็นไหมรู้เลยว่า step ดีกว่ากันแต่ไม่ไหวครับไม่ไหวครับสละยานครับ ฟังเสียงกันเร่งรู้เลยว่าแบบขึ้นได้ไกลกว่ากันนะครับของช่างปืนรถยังแต่งไม่เต็ม ต้องไปเปลี่ยนคันมาครับ โอ้ร้อน บน กันใหญ่เดี๋ยวเดินก็ไปดูใกล้ๆ เนี่ยคือมันฉ่ำเห็นไหมมันฉ่ำ มันก็ได้ traction ที่ดีขึ้นนิดนึง เนินนี้ไม่ได้เปิดให้ test ไม่ได้ทดสอบนะครับไว้ให้เฉพาะช่วง ลายช่วงวันที่29ตุลาเท่านั้นนะครับสำหรับ meeting ครับไม่ต้องติดต่อมาเพื่อเข้าพื้นที่นะครับช่วงนี้จะเป็นช่วง การ test ลายโดย lady กับช่วงสื่อมวลชนนะครับ ขอบคุณสำหรับดาวล้านดวงนะครับที่ไม่มีใครส่งมาให้เลย ไม่เป็นไรครับกด99มาถือว่าให้กำลังใจกันแล้วครับ กดไลค์กดแชร์ไปครับอยู่สักครู่เดียวไม่เกิน30นาทีฮะ ดูข้างบนผู้ชมด้านบนเดี๋ยวส่งก่อนวันนี้มี กิตติมศักดิ์มานะครับหลายคนอยู่มีนักเคพิสุนะครับแล้วก็ กลุ่มทีมงานของเมืองการนะครับ เมืองการก็ชื่อแปลกๆครับท่าเยอะครับ พวกนัมเบิร์ดบากาเมนดูโร เย็ดเค <laughs> หมอหมาออกมาไม่มานะครับ ขอประทานอภัยด้วยน่าจะติดธุระนะครับ พี่หมอหมาก็มีคนอยากเจอนะยังไม่มาช่วงรอบสื่อมวลชนเดี๋ยวน่าจะมาวันที่29ครับ29นี้เราทำบุญให้โรงเรียนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จัดงานที่โรงเรียนวังด้งนะครับ มีครูอยู่แค่5 หรือ 6 คนเด็กนักเรียนเกือบ100นะฮะ ซึ่งถือว่ายังขาดแคลนอยู่เยอะครับ meeting ครั้งนี้คือ เงินเกือบจะไม่น่าจะไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับเดี๋ยวน่าจะให้ที่โรงเรียนทั้งหมดเลยได้เท่าไหร่ก็ยกให้โรงเรียนหมดนะครับไปช่วยบริหารการศึกษาเพราะว่าครูมันน้อยนะครับต้องไปจ้างครูอัตราจ้างที่เราได้ยินกันว่าครูอัตราจ้างจ้างกัน 6,000 ก็เพราะอย่างเงี้ยครับ ต้องบริหารเรื่องเงินครับ มันไม่มีใครบริจาคงบก็น้อยนะครับ มาเจอกันครับวันที่29ตุลาครับ ไม่ใช่สิ้นเดือนนี้นะฮะ29ครับผมพี่หมอหมาไปด้วยโอเคเจอกันนะครับ วันที่29นะครับพี่หมอหมาไปด้วยนะครับ มีคนบอกว่าให้นาเคลองเนินหน่อย มีคนบอกว่านาเคขี่ให้ดูหน่อย ขอบคุณดาวครับขอบคุณนะครับ FC ประจำ ยังจะเอาครับช่างปืนครับโอ้โห เอาไหมช่างปืน เอาอีกไหม มีคนบอกว่าให้พี่เจียมาพี่เจีย อายุเยอะแล้วครับ เต็มที่ก็ step แรกครับ โอ้โหลื่นแบบนี้ใจคอจะทรมานคนอายุเยอะ เด็ก3 ปีผมอีก3 ปีผมจะ50แล้วครับแจ้งไว้เผื่อไม่ทราบตอนนี้ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วครับถ้าสุขภาพ ไม่เอื้ออำนวยจะไม่เล่นเลยฮะ อย่างนี้ลายยากครับถือว่ายาก แต่ว่ามันเป็นลายให้เล่นสนุกครับไม่ได้แบบบังคับต้องผ่านนะครับแล้วถ้าสังเกตให้ดีเดี๋ยวผมซูมให้ดู มันเป็นหินนะครับหินเป็นกระพักเขาเรียกแถวนี้เขาเรียกกระพักคือพอ อย่างเนี้ยไอเนี้ยก้อนใหญ่ๆกลางเนินเนี่ยพอเราชนปั๊บล้อหน้ามันจะยก พอยกขึ้นไปในตรงเนี้ยผ่านมาเนี่ย step ที่1แล้วมันจะมองไกลๆมองยากครับมันจะมีอยู่3 step ฮะ มองยากเนินมองยาก ไม่ได้เป็นเนินที่ธรรมดาครับมาครับช่างไนท์น่าจะ take ที่3แล้ว ช่างไนท์นี่ก็มือ ตึงๆอยู่นะ แกเปิดน้อยครับเพราะว่ามันลื่นนะใช้คันเร่งน้อยไปเร่งเอาข้างบนครับ ต้อง balance ดีๆ balance ดีครับแต่เปิดคันเร่งไม่ได้ครับจะเห็นว่าท้ายสะบัดครับปัญหาอยู่ที่นี่ครับความลื่นครับ ถ้าไม่ลื่นถ้าเนินไม่ลื่นเขาบอกมี Super Cub ไปจอดแถวๆเนี้ยแถวๆที่ช่างไนท์ นอนนะครับ Super Cub ขึ้นถึงจุดนี้นะ ไม่มีการปั่นเนินนะครับเราต้องขึ้นไป take ใหม่ ถ้าไม่ผ่านก็คือกลับหัวลงมา take ใหม่อย่างเดียวนะ นี่ไม่มีใครกล้าเล่นแล้วครับจะมีแบบแค่มือต้นๆของกลุ่มเท่านั้นนะที่จะเล่นเนินนี้โหดจริง แต่ไม่ได้บังคับให้ผ่านครับในความโหดคือไว้ซ้อมไว้ขี่เล่นสนุกสนุกนะครับ สวัสดีผู้ชม52ท่านครับใครยังไม่กด99รบกวนกดมานิดนึงครับ สวัสดีเป๊กวังด้งนะครับ นั่งอยู่แถวนี้ยังอุตส่าห์ช่วยกันดูไลฟ์นะครับ <laughs> สวัสดีพี่อำพลนะครับสจเจี๊ยบมันก็อยู่แถวนี้ด้วยวะสจมันมาเปล่าวะไอ้ยสจมันมาอยู่ด้วยเปล่าวะ มันเปิดไลฟ์ด้วยอ่ะ โอ้ยวิ่งลงเนิน เนี่ยดูกว่าเขาจะเดินลงมาถึง มีใครจะเอาอีกไหม ไปเนินเล็กนะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวไปเนินเล็ก เนินเล็กพอได้เล่นอ้าวได้เดี๋ยวไลฟ์ให้เนินหนึ่งเดี๋ยวปิดไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวย้ายเนินแล้วเราไปเนินเล็ก เดี๋ยวไปดูจะว่าจะไม่ไลฟ์นะแต่ช่วงนี้ ความมันอยู่ที่การไลฟ์สดเนี่ยดูคนสูง ไอ้ช่างไหนสูงต้องมี190มั้ง ไม่ใช่180อ่ะดูดิขนาดคนขายาวยังไม่เข็นรถยุงบนอ่ะแล้วนะสุดมืออ่ะสุดมือเห็นไหม สุดมือ ได้ยินเสียงแอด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 ไหมเสียงสตาร์ทเครื่องแต่ไม่ติดอ่ะได้ยินไหมไอ้นั่นนะคือ winch ไฟฟ้าใช้การกดสตาร์ท แล้วให้รถเดินหน้า คือกดสตาร์ทในสตาร์ทมันจะไปหมุนล้อหลังล้อมันจะแบบเคลื่อนตัวไปเบาๆให้พ้นจุดวิกฤตไปก่อนแล้วก็ไปสตาร์ทออกตัวจุดด้านบน ถ้าใครจะทำ winch ไฟฟ้าต้องไปตัด สวิตช์พักเท้าแล้วก็สวิตช์สตาร์ทที่บริเวณคลัตช์นะครับ2จุด สวิตช์ พักเท้าก็อาจจะไม่เกี่ยวนะครับใช้เพราะว่าพักเท้ามันจะขึ้นอยู่แล้ว ใช้แก้ปัญหาได้ระดับหนึ่ง move ครับไปเนินที่2ครับ อย่าให้เราลงมือครับถ้าผมลงมือนี้ถ้าจะมีเอวเคล็ด หรืออาจจะเขียวช้ำก็ได้เดี๋ยวไปเจอกันที่ทีมงานวังด้ง
ผมไปกับน้องๆ
นี่จ่าจิ้ม ว่างๆก็ไปเจอไปลองเข้าไปดูเฟซจ่าจิ้มโอ้โหยังรอผมยาว
สันแดนอะเจอกันได้
แน่สันแดนเจอกันได้
หมวกกันน็อกไม่เอาแล้วไม่ใช่ท้าตีท้าต่อยนะ
เจอกันได้หมายถึงไปขี่รถ กับจ่าจิ้มได้ ใครยังไม่รู้จักเดี๋ยว เอาไม้หน้าสามมาวันที่29ตีสนิทจ่าจิ้มไปต้อง2ที
อย่าตีนักแข้งนะ
อย่าตีนะแข้งนะตีคอไม่ลงเขาคอแข็งมาก ไปครับเดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันครับอีกเนินหนึ่ง